เรามักจะนิยามผู้หญิง 3 คนเนี่ยที่เขาโตมาในชีวิตเราอะสองแบบ เรามีแม่ผู้ให้กำเนิดเนาะนั่นคือผู้หญิงผู้ซึ่งให้กำเนิดเรา แต่กับสองคนเนี้ยทั้งคุณละม่อมและคุณอุไรคือแม่ผู้ให้ชีวิตอะตอนเด็กๆอะเวลาเขาให้เขียนเรียงความเรื่องพ่อ แม่เนี่ยคุณอุไรไปวีนที่โรงเรียน เด็กมันมีแม่คนเดียวไม่พอหรือไงด่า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 อาจารย์แบบแม่แม่กูมันเลิศเนาะ สวัสดีครับ อรัณจากฟาฟาบีเทโรมิสิกครับ เป็นศิลปินนักแต่งเพลงและเป็นพิธีกรครับ แล้วก็เป็นฟรีแลนซ์ด้วยทำหลายอย่าง <laughs> เป็นบุตรชายของคุณแม่สามคนครับ คุณย่าที่เราเรียกว่าแม่ คุณแม่ละม่อม คุณป้าที่เราเรียกว่าแม่นะฮะ คุณแม่อุไร แล้วก็คุณแม่แท้ๆนะฮะ คุณแม่ลีลาวดี คุณแม่ละม่อมคือคุณย่านะครับ ก็จะเป็นคนแบบ พูดจาเสียงดัง คนขี้โวยวาย เป็นคนขี้หงุดหงิด เป็นอดีตนางงามกระทุ่มแบนนี่เขาจะชอบพูดเรื่อยๆนะเขาเป็นอดีตนางงาม กูสวยอย่างนั้น กูสวยอย่างนี้ แล้วก็เติบโตมาอย่างลำพัง รวมไปถึงคุณป้าด้วยที่มีการหย่าร้าง ตอนเด็กๆอ่ะ เวลาเขาให้เขียนเรียงความเรื่องพ่อ ไม่ส่งแม่เนี่ยคุณอุไรไปวีนที่โรงเรียน เด็กมันมีแม่คนเดียวไม่พอหรือไง ด่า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 อาจารย์แบบแม่แม่กูมันเลิศเนาะ <laughs> เราว่าเราโชคดีที่เราเกิดมาในครอบครัวนี้ที่มีแม่สองคนนี้เขาเลี้ยงเรามาแบบประคบประหงมมากแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้แบบว่า strict เราขนาดนั้นนะเราเป็นเกย์ด้วยเนาะแล้วเราก็ come out เขาตั้งแต่มัธยมปลายอายุสิบหกอะไรเงี้ยเขาก็ก็เรื่องของ you แบบ you จะทำอะไรก็ทำไปเถอะ you แค่มีความสุขก็พอนี่คือสิ่งที่เขาพยายามจะบอกเราเสมอว่าเขาอยากให้เรามีความสุขเพราะว่าเขามักจะชอบคิดว่าชีวิตของทุกๆคนในครอบครัวไม่ใช่ชีวิตของกันและกันเราไม่ใช่ครอบครัวที่โอ้เรารักกันมากโอเคเรารักกันแหละแต่ว่าทุกคนต้องมีชีวิตของตัวเองเนาะ รูปนี้ถ่ายที่สโมสรกองทัพบกเก่านะแถวเทเวศครับตอนเด็กๆสมัยประถมต้องตื่นแต่เช้าตีห้าครึ่งทุกวันเพื่อนั่งรถตู้มาลงปิ่นเกล้าแล้วต่อเรือด่วนเจ้าพระยา ไปลงท่าเทเวศแล้วเดินกับคุณแม่อุไรตอนนั้นยังเป็นกล้องฟิล์มอยู่แล้วแม่เหมือน ยืมกล้องฟิล์มเนี้ยมาจากใครไม่รู้เพื่อไปเที่ยวที่ไหนกันสักที่หนึ่งแล้วก็แม่บอกว่ามันเหลืออีกรูปเดียวถ่ายรูปกันก็คือเป็นรูปนี้ที่แม่ถ่ายให้แล้วก็ เหมือนได้เห็นความทรงจำของตัวเองอยู่ในรูปนี้กับแม่มากๆเลยเห็นตั้งแต่แบบออกจากบ้าน ถึงโรงเรียนอะแล้วเป็นอย่างเงี้ยอยู่แบบหลายสิบปีมากจนกว่าเราจะโต เป็นทริปที่ไปเที่ยวเชียงรายกันครับคุณละม่อมเขาดูทีวีแล้วเขาเห็นเอาวัดร่องขุ่นสวยจังอยากไปทุกคนก็เลยรวมหัวกันในบ้านว่าเฮ้ยพาไปเที่ยวกันรูปนี้เราเป็นคนถ่ายคือมันอยู่ในช่วงที่เขาค่อนข้างแบบ แก่ตัวลงมากแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าประสบอาการอัลไซเมอร์ขนาดนั้นคือยังมีความสุขคุยกันปกติมากแต่แค่แบบเหมือนเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยพี่ชายก็เข็นเขาเดินดูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยตรงนี้สวยถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ยก็ถ่ายรูปกัน วันที่เขาเสีย ทุกคนในบ้านก็ให้โหวตว่าใครจะเป็นคนเลือกรูปหน้าหน้าศพเราได้สิทธิ์นั้นแล้วก็เลยเลือกรูปนี้ เป็นรูปที่ เขาน่ารักอ่ะ ก็เลยแบบว่า นั่นแหละ ช่วงที่เขาแบบเสียก่อนที่เขาจะเสียมันคือโควิดมันคือช่วงที่เราไม่สามารถไปเจอเขาได้ ก็เลยรู้สึกเหมือนห่างกันประมาณนึงอ่ะแล้วก็ ตอนเขาจากไปก็ไม่ได้ลากัน ถ้าถ้าช่วงที่เขาใกล้จากไปแล้วพูดกับเขาได้น่าจะถามว่าแบบนี่จำฉันได้ไหมเนี่ยอยากคุยแค่นี้อยากถามแค่นี้แบบฉันเป็นนักร้องแล้วนะ แต่ว่าเขารู้เขารู้อันนี้เขารู้วันที่เราปล่อยเพลงเพลงแรกอ่ะในการเป็นศิลปินเมื่อปีสองพันสิบเก้า น้องส่งคลิปมาให้ดูว่าเนี่ยเขานั่งดูอยู่นะเป็นแบบใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วตอนนั้นนะเหมือนใส่ออกซิเจนแล้วก็นั่งดูอยู่แล้วเขาก็หันมายิ้มแล้วก็เออดีเนาะจำได้เขาจำได้นี่มันเป็นดาราแล้วมันอยู่ในทีวีพออยู่ในทีวีปุ๊บเป็นดาราหมดทุกคนเลยแล้วหลังจากนั้นอีกห้าวันวันที่สิบหกก็คือไปแล้วเหมือนรู้สึกสบายใจแล้วมั้งที่แบบว่าเราเดินมาถึงสิ่งที่เราต้องการแล้วค่ะแล้วเขาก็ บายอย่างเงี้ย กูยังไม่ดังเลยแม่ <laughs> อ่ะมาอันนี้ <laughs> อันเนี้ยชื่อน้อง น้ำแดงเรียกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมาของเขาสองคนนี้ระหว่างคุณละม่อมแล้วก็คุณน้ำแดงว่าชอบตื่นเช้ามาแล้วชอบแบบตะโกนเถียงกันไปเรื่อยๆคนเถียงกับหมาใครจะชนะไม่รู้เหมือนกันและทุกๆครั้งเวลาถ่ายรูปกันคุณละม่อมจะชอบทำหน้าแบบนี้เสมอคือแบบ ทำหน้าแบบกูไม่อยากถ่ายกูจะแกล้งมึงกูจะแลบลิ้นกูจะหลับตากูจะอะไรไม่รู้ แล้วถ่ายทุกรูปเป็นทุกรูปเหมือนรู้จังหวะนะก็เลยคิดรู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่เราชอบมีความสุขครับ เรามักจะนิยามผู้หญิง สาม คนเนี่ยที่เขาโตมาในชีวิตเราอะสองแบบเรามีแม่ผู้ให้กำเนิดเนาะนั่นคือผู้หญิงผู้ซึ่งให้กำเนิดเรา แต่กับสองคนเนี้ยทั้งคุณละม่อมและคุณอุไรคือแม่ผู้ให้ชีวิตอะคือเรากำเนิดมาก็จริงแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เรามานั่งอยู่ถึงทุกวันนี้ได้อะเพราะเขาสองคนแบบประคบประหงมเลี้ยงดูเรามาให้โอกาสเราได้คิดได้ทำเราเราไม่คิดเลยว่าถ้าหากว่าเราได้ไปอยู่กับแม่แท้ๆเราชีวิตเราจะเป็นยังไงแต่เรากลับคิดกันว่าพอเราโตขึ้นอะเรากลับรู้สึกว่า ถ้าเราเป็นลูกย่าแท้ๆถ้าเราเป็นลูกป้าแท้เขาจะเลี้ยงเรายังไงวะวันแม่ปีนี้อยากบอกอะไรกับคุณแม่อุไรรู้สึกว่า ก็อย่าซ่าให้มากเที่ยวนะเบาๆหน่อยเราก็ไม่ใช่ว่าเด็กๆแล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าเราเห็นยูมีความสุขเราก็โอเคแล้วว่ายูใช้ชีวิตของยูให้เต็มที่เลยให้มันแบบสมกับที่ยูเหนื่อยมาทั้งชีวิตถ้าคุณแม่ละม่อมยังอยู่เหรออยากบอกว่ารักทุกวันเลย เหมือนเราอยู่กันจนเคยชินเราก็เลยไม่ค่อยแบบว่ากอดกันหอมกันเวลากอดกันหอมกันมันกลายเป็นการดูแกล้งกันอะกลายเป็นว่าไอ้ความรู้สึกที่แท้จริงต่อกันอะไรเงี้ยมันไม่เคยบอกไปซึ่งถ้าเขายังอยู่ก็คงอยากบอกเขามั้งว่าเออเราแบบ ฉันรักเธอมากนะแบบขอบคุณมากๆที่ทำให้เราแบบว่ามีชีวิตทุกวันนี้ได้ขอบคุณมากๆที่เชื่อว่าเราจะสามารถใช้ชีวิตของเราได้ดีอะโดยที่ยูไม่ต้องมาแบบเป็นห่วงมากแต่ยูยังคงส่งพลังงานที่ต่อเราได้เสมออะไรเงี้ย